สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พบเจอกันนะครับ ผมมีไส้อั่วมาชวนคุณผู้ชมกินด้วยกันนะครับ ไส้อั่วของเรามีแบบเผ็ดแล้วก็ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะครับผม อันนี้แดงๆนี่เผ็ดนะ
เผ็ดเลยเหรอ
โอ้โหไซส์ใหญ่มากเลย
โอ้โหใหญ่มาก
ผมจะกินแบบไม่เผ็ดก่อนนะคุณผู้ชม โอ้โห ใหญ่ยาวครับผม เต็มปากเต็มคำแน่นอน อันเดียวนะอิ่มจุก
แท่งยังใหญ่ กรอบไหมเนี่ย
อือหือ ไส้อั่วลำเจ้ฮะ
อืมอืม
อืม พริกขี้หนูมี นี่ แต่รสชาติอร่อยอ่ะ
ผมไม่เคย ไม่เคยเจอแท่งขนาดนี้
อืม อืม ข้างในเป็นวุ้นเส้น แล้วก็หมูแบบเยอะมากคุณผู้ชม รสชาติอร่อย
อือหือ ทำไมของผมเผ็ดอ่ะ สองอันน่ะ
เผ็ดอันนี้เผ็ดอันนี้
นะ
นี่เผ็ดแดงๆนี่ อันนี้ไม่เผ็ด
อื้อหือ
อืม
แน่นมากข้างในอ่ะ
แล้วก็นุ่มด้วย
อ่า
อืม วันนี้ไม่มีขิง เขาไม่ให้เอาขิง ขิงดองอะไรเงี้ย เขาไม่แถมมาให้ แตงก็ไม่ให้ ให้แต่ผักกาดขาวมา อืม ก็ลำ
อื้อหือ
อืม สองอันก็อิ่มแล้วคุณผู้ชม ดูแล้วเนี่ย
อื้อหือดูดูไส้ข้างในอ่ะ เหมือนมีข้าวนิดนึง
มีข้าวเลย
นะ มีมีข้าวด้วย
ข้าววุ้นเส้น แล้วก็ ถึงเครื่องมาก อร่อย
อืม
แล้วข้าวอ่ะ ไม่แข็งกระด้างคุณผู้ชม บางเจ้านะที่ผมไม่ค่อยมาเพราะว่า
ข้าวแข็ง
ข้าวมันกระด้างอ่ะ
ใช่
ผมไม่ชอบ แต่อันนี้ดูแล้วมันไม่ค่อยกระด้างก็เลยเอามา
มันดูมันฉ่ำดี
แล้วก็มาอุ่น
เอาล่ะ
อื้อหือ
อืม เด็ดขนาด อื้อหือ ลองอันเผ็ดๆบ้างไหม
ลองดิ
สีแบบสีแดงแป๊ดเลย
นี่นี่นี่เอามาให้คนละอันนี่สีเผ็ด อืม ลองเลย จะเผ็ดเท่าไหร่ลองดิ
อื้อหือ
อืม
ดังแป๊ก
ไปละ พี่แกงบอก หรือว่า
ไม่ใช่พริกแกงอะ แต่ก็เผ็ดอยู่ อืม
จะอร่อย
อันนี้แซ่บกว่า
อืม
อันนี้มันเข้มกว่า รสชาติมันเข้มกว่า
อันนี้มาน้อยเด้อคุณผู้ชมกลัวนมเผ็ด ก็เลยเอาแบบ แบบนี้มาเยอะอันนี้มาแค่สามไม้
นี่แบบนี้พอดีไม่ต้องกัดพริกเลย มีข้าวนิดเดียวอันนี้
สองอันก็อิ่มแล้วเนี่ย
สุดยอดกินแก้มผัก
อืม อืม
นี่ก็ตึกเหยียบ <laughs> อืม ถ้ามีขิงดองนะ
เด็ดเลยล่ะ
สุดยอดอ่ะ
อืม
ขิงดองขิงสด
เขาน่าจะแถมให้
ไม่แถมมาเลย
แถมไม่ได้อันนี้เนี่ย กะหล่ำเนี่ย
อืม มดขึ้นมาแล้ว อืม ดูไส้ ไส้แบบ ล้นล้น ลูกน้อง ลูกน้องเราอยู่
อ่ะ หมูคุณผู้ชม
มาแล้ว
อืม อืม อือหือ
อืม ไหวไหมเนาะอีกไม้หนึ่ง ดูว่าใครใหญ่กว่าผมใหญ่กว่าพี่เกมยาวกว่า
อืม อืม อืมสองอันอิ่มอ่ะ เอาในไม้นี่ออก ที่เขาย่างไม่ไหม้อันนี้ออก
มีมดขึ้นมาด้วยเนี่ย
กินไม่เยอะก็ไม่ดีนะคุณผู้ชมปิ้งๆย่างๆ ต้องเอาออก ดำๆ
เฮ้ยกระทบกันนี่ดำอ่ะ เขาหมักกับขมิ้นเหรอ
อืม
สีเหลืองเหลือง
สองไม้ อิ่มอีกครึ่ง คือล้นอ่ะ
เดี๋ยวหักครึ่งให้เด็กๆ <laughs> มาทำเขาทำกรอบนี่นะ
หนังเนาะ
หนังหนังกรอบ
อืมหนังกรอบ มันไม่เหี่ยวอ่ะ
อ่า
หนังมันตึงดิ คือมันใหญ่อ่ะมันตึงมันใหญ่ มันมันอวบอิ่ม
อืม มันทำมันทำ
อืมอืม หมดไหมแน่นอนนะ
ไม่ไม่หมด
หืม
ไม่หมด
ยอมง่ายฮะ
ดูแขนผม <laughs> แล้วดูแห้งหนึ่งอ่ะ
แม่ค้างงเลยอ่ะ หืม เอาไป กินกันกี่คนคะ กินสองคนครับหืมเนี่ย
อืม ทำไมกินเยอะจังครับไม่ถามเลย
อืม เขาก็อยากขายเนาะเขาไม่ถามเยอะหรอกใครมาถามซีซัวซีไซ
อืม
เดี๋ยว
อ๋อ
จากซื้อหกอันก็เหลืออันครึ่ง ถามเยอะ
<laughs> มันก็ถามเยอะไม่เอา
อันนั้นทานหรือว่าแดกคะ
โอ้โหเกินนะเนี่ยน้ำผลยังเกินไม่ซื้ออะ
ครับผมมา อืมไม่บ่ายคุณผู้ชมพอดีมีลูกน้องแบ่งให้น้องบ้าง ให้น้องกิน
แน่นมาก อื้อหือ
แต่อร่อยจริง ไม่ใช่อร่อย
ถ้าไม่อร่อยก็ไม่ไม่กินเยอะขนาดเนี้ย
เฮ้ย
อิ่ม
ซื้อมาให้คนกินไม่ได้มาให้หมากิน
ผมอ่านคอมเมนต์คุณผู้ชมบอกผมไม่ค่อยให้น้องเลย
เหรอ
มีแต่พี่เกมให้
อ๋อ
ให้เขามั่ง
อ่าเอาหน้าอีก
เอาหน้าไม่เอาหน้าก็ให้นิดนึง
เออ
อืม
สร้างภาพอีกแล้วเอ่ะ
อืม
เออจะสร้างภาพด้วย
ก็ให้จริง
มือให้จริงไอ้กิ๊กกัดติ๊กติ๊กกันเหรอ
ๆอืม
เออ
คนที่กินหมาก็กินมีความสุขทั้งคู่ไง อืม
ข้าวโพดมันมองไม่เห็นไหมให้มันกินละ
มีอีกสองไม้เปลือก
ไปโอเคผมวันนี้ก็พบเจอกันไว้เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็ชวนผู้ชมมากินไส้กรอกยักษ์ไส้ฝรั่งนะครับผมเป็นไส้กรอกไส้อั่วเนาะเออไส้อั่วไส้อั่วย่าง
ไส้อั่ว
ยักษ์นะครับผมไม้เบิ่มนะฮะสองไม้ก็อิ่มอ่ะคุณผู้ชม เต็มปากเต็มคำ เราก็กินได้สองไม้ครึ่ง
สองครึ่ง
เออสองครึ่ง
จะหมดมั้ง
เดี๋ยวพบเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ